อุ้ยอุ้ยเฮ้ยทุกคน ขึ้นไปแล้ว ลงมาแล้ว
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคนครับ เราเจอแมวกำลังต่อสู้กับงูเขียว อยู่ตรงนั้นน่ะมันไง ตอนนี้งูเขียวแอบอยู่ ตอนนี้แมวกำลังจะขึ้นไปแมวสงสัยจะหิว แมวน่าจะกินงูเขียวนะ ใช่งูกลัวอยู่แล้วแมวไม่กลัวหรอก ไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน บายกล้าไปไหม
พ่อแบงค์อย่าไป
เดี๋ยวพ่อไปเอง
พ่อแบงค์อย่าตีมัน
มันจะเล่น มันจะเอางูมาเล่น เมียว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  เหมียวเหมียวไม่กลัวงูเหรอลูก เหมียวเหมียวกลัวงูไหมครับงูมันอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นงูเขียวนะ เหมียว เหมียวกลัวไหม งูเขียวไม่มีพิษดูก่อนหางไหมเปล่า อ๋อนี่ทุกคนมองเห็นงูไหมครับ งูงูอยู่ตรงนี้เองตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้นะครับแมวแมวกำลัง ร้องเหงาอยู่กำลังจะอยากได้งูเขียวมาเล่น เหมียวเหมียวไปไปเถอะเดี๋ยวโดนงูกัดหรอก ไม่กลัวเหรอ กลัวไหมลูก วิ่งไปลงมา มาวิ่งไปลงมา มาดูห่างๆมาดูข้างหลังพ่อ ตอนนี้วิ่งไปลงมาดูใกล้ๆแล้วนะครับนี่คือธรรมชาตินะครับสัตว์ที่เป็นแมวอ่ะเขาจะชอบเล่นชอบกัดของที่มันเล็กๆอะไม่ว่าจะเป็นหนูหรือนกวันนี้เรามาเจอแมวแมวกำลังจะเอางูมาเล่น ไม่รู้จะกินหรือจะเล่นนะนี่นี่เดี๋ยวพ่อให้ดูหัวของงู นี่นี่นี่ดูหัวงูสิ เห็นเลยเราเห็นหัวงูเลย งูเขากลัวนะทุกคนตอนนี้งูเขากลัวเขาไม่มีทางหลบซ่อนเลยอ่ะ
งูก็กลัวแมวก็กลัว
งูก็กลัวแมวก็กลัวตอนแรกที่เราเห็นนะแมวแมวกระโดดหนีงูเลยนะ นะ อืมอืมอืม ไปเถอะไม่ต้องไปเอางูหรอกไปไปเล่นกับบิงไบค์กัน ไปเล่นกับบิงไบค์กัน แมวเขาเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเราลองออกมาห่างๆกัน ดูที่แมวเขาจะไปเอาไหม เดี๋ยวพ่อหลบมาอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้แต่ที่นี่วิวสวยนะบายดูสิดูในดูในกล้องพ่อสิจะเห็นวิวแบบเมือง เป็นวิวเมืองเลย แล้วก็มีแมวอยู่ตรงกลางเมือง เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้แมวกำลังจะปีนขึ้นแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เมียไม่โดนกัดไม่ตายไม่มีพิษ
แมวนะเมื่อกี้มันฉกแมวร่วงเลย
มันป้องกันตัว โอ้แมวเป็นตัวผู้นี่นะ
แมวตลอดเลยนะดูดิ
หรือว่าเราจะช่วยไหมล่ะ
ช่วยงูเหรอ
ช่วยแมว
พ่อจะจับงูอีกแล้วเหรอ เด็กๆรู้ไหมพ่อแบงค์เขาเป็นนักจับงูนะ
พ่อแบงค์เคยจับงูด้วยนะ
ตัวใหญ่กว่านี้เขาก็จับ
ใช่ แต่งูตัวนี้ยาวมากเลยเนี่ย ไปไหนแล้วแมวไปยัง
และตอนนี้นะครับแมวกำลังเล็งอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแมวกำลังจะกระโดดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆคอยดูนะว่าแมวจะกระโดดไปถึงหรือเปล่าเอาแล้ว แมวเขาใช้ขาหน้าตะกุยดูสิดูสิ แมวเขาใช้แมวเขากำลังจะปีนขึ้นไปแล้วชะเง้อมองดูแต่ตอนนี้งูก็มองลงมาที่แมวนะครับ ทั้งสองตัวกำลังจะจู่โจมกันแล้วนะครับ น้องบิงน้องไบร์ทยืนดูให้ดีนะครับเราต้องยืนดูห่างๆนะห้ามเข้ามาใกล้ งูเนี่ยอาจจะกระเด็นเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหโอ้โหยิงโยยิงหยกกำลังจะเอื้อมขึ้นไป เอาแล้วครับเอาแล้วอุ้ยมีคนเดินมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีคนเดินมาครับ
ตอนนี้นะครับเหมือนแมวจะกระโดด
อีกนิดเดียวครับ เอาเฮ้ยเอ้ยร้องด้วยแมวเหงาเลยครับ
จะเอาก็เดินเข้าไปสิลูก
เอาแล้วแมวลังเลครับ
จะเอาก็เดินเข้าไป
เอาแล้วเอาแล้ว ตานี้แหละ ตานี้แหละห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยทุกคน ขึ้นไปแล้วอุ้ย ลงมาแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยทุกคน ขึ้นไปแล้ว ลงมาแล้ว งูเขาไม่ทำอะไรเลย ขึ้นไปทำอะไร หนูเป็นยังไงงูกัดหรือเปล่า ฮะ กระโดดขึ้นไปถึงเลยอ่ะเขากระโดดเก่งมาก เหมียวเขางูอยู่ข้างบน ไม่มีข้างล่างไม่มี งูงูงูกำลังหนีแล้วงูกำลังหนีแล้ว เอ้า ขึ้นอีกแล้ว เฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ
เอาไม่ได้หรอกพ่อมันลงมาไม่ได้หรอก
เมียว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  แกก็กลัว ไม่งั้นกัดไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่งั้นเมื่อกี้งับลงมาแล้ว ใช่ขึ้นไปถึงแล้วไม่ยอมทำอะไร
ถ้าเป็นแมวตัวเมียเป็นกวักอื่นมันเอาลง
ใช่
Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse.
Takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the
จะขึ้นอีกแล้วจะขึ้นอีกแล้ว
takes the cow.
ใช่ แมวมันเห็นงู งูก็เห็นแมวเมื่อกี้เคยได้ยินสุภาษิตไหมแมวเห็นตีนงูงูก็เห็นนมแมว
อันนั้นไก่ค่ะ ไก่
เอานั่นไก่เหรอไก่อะไรนะ
ไก่เห็นตีนงู
งูเห็นนมไก่
ใช่
เอาไม่ใช่แมวเหรอ
แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะเพราะงูไม่มี
<laughs>
the dairy-o,
กลัวไหมอุ้ยทุกคนมีพี่เขาจะมาช่วยงูแล้วเด็กๆหลบมา
เขาไม่ได้ช่วยแมวนะเขาจะช่วยงู
เขาจะช่วยงู พี่เขาจะช่วยงูแล้ว
takes the cheese.
หนีบได้ไหมงูตัวมันเล็ก
Hi ho the dairy-o, the
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
the
หนีบได้แล้ว
The cheese
อืม
The cheese stands alone.
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยปล่อยปล่อยป่าปล่อยปล่อยป่าลึก
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
ไม่ไม่หางธรรมดาไปขอบคุณนะครับใช่ไปแล้วพี่ขับมาช่วยไปแล้ว
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe.
อดเล่นแล้วไปโอ้ยตามตาม
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe.
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my loo, my darling.
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝาก
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
เพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วย
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
นะบ๊ายบา
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ย
Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows.